สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม กับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 27 ตุลาคมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ <coughs> พบกันได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกวันกับช่องแทนเธอเทิมเทิงหวยลาวไทย หรือว่าแทนซักซิสรวมหวยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ แนวทางหวยลาวรวมเนาะ ลาวรวมคืออะไร ก็ลาวที่มันมีในแต่ละวันนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ หวยลาว หวยลาวก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ลาวฮานอยนะครับผม อันนี้คือมีแทบจะทั้งวันเนาะ หลายชื่อมากเลยนะครับ มาเด่นนะครับ วันนี้เด่น 58 ครับ 58 58 ครับ กับข้าวครับ กับข้าวนะครับ มากับ 1469 นะครับ 5 มา 58 นะครับ 51 ครับ 54 56 59 8 มาครับ 81 ครับ 84 86 89 นะครับ หลักร้อยนะครับ วันนี้วันพฤหัส หลักร้อย 2 ครับ 258 นะครับ 251 นะครับ 254 256 นะครับ 259 281 ครับ 284 286 ครับ 289 นะครับ เน้นนะครับ 58 51 นะครับ 81 258 ครับ 251 แล้วก็ 281 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันพฤหัสที่ 27 นะครับ ตุลาคมนะ ก็โชคดีสิ้นเดือนครับ